สถาน จุดที่จะรับการฉีดวัคซีนนะครับอยู่ในบริเวณนี้ครับ ของ น่าจะเป็นศูนย์ ออกกำลังกาย ซานเฟอร์นันโด เห็นไหมครับ จุดที่จะไป test โควิด ตอนนี้ก็ผมเดินมา ใช้ระยะเวลาพอสมควรครับในการที่ ต้องหาที่จอดรถยาวไกลมาก เพราะผู้คน เดินทางมาตรวจสอบ เทสว่าติดโควิดหรือไม่แล้วมีการฉีดวัคซีน สำหรับ มีการกำหนดอายุนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าการฉีดวัคซีนมีการวางแผน เป็นเรื่องใหญ่โตทีเดียว เป็นงานหลักของรัฐบาล ซึ่งเปรียบเทียบกับประเทศไทยนี่เปรียบกันไม่ได้เลยนะครับ ของเรายังไม่รู้จะฉีดเมื่อไหร่ ยังจะผลิตวัคซีนออก ใช้ ในขณะที่ที่อื่นเขาผลิตกันหมดแล้วนะครับ เริ่มเข้าคิวแล้วนะครับ มีการจัดคิว Yeah. Okay. There's appointment here. ตอนนี้มีจุดนะฮะนี่คือคิวยาว น่าจะเป็น ปาร์คสำหรับเยาวชน Yeah. Oh, okay. This is for vaccine shot, right?
Yeah, vaccine.
I have appointment.
Yeah, right here.
Okay. I have a group here. Can I queue with my group?
That's your group?
Okay. Yes.
Yeah, you go with them.
Okay. Thank you. Thank you.
เข้ามาเข้ามาเข้ามายืนตรงนี้ เขาให้คนที่ยืนอยู่ไม่ได้เขาให้ยืน
ครับ
เออ อย่าไปทำเป็นแข็งแรงนะ บอกเจ็บหัวเข่ายืนนานไม่ได้
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
เออ ตรงนี้เขาให้คนพิการ
ครับผม
อืม
Yes.
อืม
โอเคแม่ลืม
อืม
ถ้าผมเอาไม้เท้ามาหน่อยก็จะดีทีเดียวนะ
How old?
ตอนนี้เป็นผู้สว
ฮะ
นะครับ ผู้สูงวัย
86
โอ้
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนาะ
คุณป้าคนนี้เป็น
ฟิลิป
ชาวฟิลิปปินส์
อืม
อายุ
Beautiful เหรอ
86 ปีครับ
Same same Thailand เนอะ
นี่ครับ
มันจะได้ดูเหมือนไงคุณอาใช่ มันดูเหมือนรักคุณมาก ไม่ไหว ขอบคุณค่ะ ดี Salamat
เป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ พาคุณย่าคุณแม่
เออใช่
อายุ 86 ปี
ไม่อย่างนั้น
มาฉีดวัคซีน
แดง เนี่ยไม่ได้น้องแจ๊คพูดจะได้อย่างนี้เหรอไปเข้าทีเป็นร้อยนู่นน่ะ